แต่ถึงกระนั้นหลายโครงการบล็อกเชนถูกแทรกแซงในทางอื่น ซึ่งเอื้อประโยชน์ให้กับคนบางกลุ่ม และเอาเปรียบกลุ่มอื่น Metfi แก้ปัญหาดังกล่าว โดยผ่าน smart contract ที่ซับซ้อนมาก เป็นโปรแกรมที่เขียนขึ้นบนบล็อกเชน smart contract เหล่านี้ช่วยให้แน่ใจว่าพันธกิจของ Metfi ถูกปฏิบัติแบบอัตโนมัติ โดยไม่มีการแทรกแซงใด ๆ เพราะ smart contract ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือย้อนกลับได้ แม้กระทั่งผู้พัฒนาระบบเองก็ทำไม่ได้ เรามาลงลึกในรายละเอียดกัน ระบบนิเวศของ Metfi สร้างขึ้นบน Binance Smart Chain โดยมีส่วนประกอบสำคัญดังนี้ NFT ซึ่งเป็นการบันทึกข้อมูลดิจิทัลที่เป็นต้นฉบับและมีลักษณะเฉพาะตัวไว้ในบล็อกเชน โทเค็น BEP20 MFI ซึ่งยืนยันโดยระบบ Proof of Stake ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผลตอบแทน Proof of Stake มอบให้แก่ผู้ถือโทเค็นที่สนับสนุนระบบด้วยการ Stake โทเค็นซึ่งคล้ายการฝากทรัพย์สินในบัญชีฝากประจำ โปรแกรมการมอบผลตอบแทน Metfire ให้ผลประโยชน์หลายชั้นแก่ชุมชน เพื่อตอบแทนที่ช่วยกระจายข้อมูล และทำให้โครงการเติบโต Metfi NFT เป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศ Metfi NFT ของ Metfi ไม่ใช่แค่ของสะสมมีค่าเช่นงานศิลปะ แต่เป็นที่เก็บข้อมูลการมีปฏิสัมพันธ์และการพัฒนาการกับ Metfi ของคุณ หมายความว่าคุณสร้างคุณค่า NFT ของคุณให้เป็น NFT สะสมที่มีฟังก์ชัน Utility สู่สินทรัพย์ดิจิทัลที่แท้จริง ซึ่งซื้อขายได้และคุณเป็นเจ้าของเต็มตัว Metfi NFT มี 10 ระดับชั้น คุณสามารถซื้อ NFT ได้ในระดับที่คุณพึงพอใจ และอัปเกรดได้ตามสะดวก Metfi NFT มาพร้อมกับโทเค็น MFI ที่ stake ไว้จำนวนหนึ่ง โดยเริ่มจาก 10%ของราคา NFT Metfi รับประกันการมอบอัตราผลตอบแทนต่อปี APY กับการ stake token MFI ของคุณ NFT ระดับสูงสุดให้ผลตอบแทน APY สูงถึง 1,000% กับการ stake token MFI ของคุณ NFT เป็นเสมือนผู้แทนส่วนตัวของคุณ ในระบบนิเวศ Metfi Token ที่ Stake ของคุณ จะบันทึกตำแหน่งใน Metfi Reward Program เป็นช่องทางการรับผลตอบแทน และที่สำคัญคือกำหนดอำนาจในโหวตของคุณใน DAO โทเค็น MFI ได้รับการจัดการด้วยแผนบริหารชั้นยอดที่ได้ออกแบบไว้เพื่อควบคุมปริมาณความต้องการซื้อขายอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อส่งเสริมผลประโยชน์ต่อชุมชนในระยะยาวทำให้มูลค่าของโทเค็นได้เติบโตอย่างแข็งแกร่งและมั่นคง ตั้งแต่ที่ได้มีการเปิดตัวขึ้น นอกจาก MFI ที่คุณได้รับฟรีๆพร้อมกับ NFT ของคุณแล้ว คุณยังสามารถซื้อโทเค็นเพิ่มได้ เพื่อทำการ stake ทำให้คุณได้รับอัตราผลตอบแทนต่อปีเพิ่มขึ้นด้วย ทรัพย์สินส่วนกลางทั้งหมดของ Metfi จัดเก็บไว้ในกองคลัง ซึ่งชุมชนเป็นเจ้าของและได้รับการจัดการโดยใช้วิธีโหวตกองคลัง Metfi ให้ชุมชนมีส่วนในโครงการ Metaverse และ Web3 ที่มีโอกาสสำเร็จสูงในระยะยาว โครงการที่น้อยคนสามารถเข้าถึงได้ ผู้ถือครอง Metfi NFT มีสิทธิ์ในแหล่งรายได้มากถึง 5 ช่องทาง รับผลตอบแทน APY สูงถึง 1,000%จากโทเค็น MFI ที่ stake ไว้ ซึ่งเพิ่มยอดโทเค็นไปเรื่อยๆ แบบทบต้น โบนัส Metric ผู้ถือครอง NFT มีคุณสมบัติที่จะสร้างรายได้ใน 10 Metric ลึก 10 ชั้น Matching Bonus สมาชิกผู้มีคุณสมบัติจะสร้างรายได้มากเท่ากับ 50%ของโบนัส Metric ของสมาชิกที่เขาแนะนำ โบนัส Fast Start สมาชิกที่มีคุณสมบัติได้รับ 10%ของราคาซื้อของ NFT ของสมาชิกที่แนะนำ โบนัสจาก Stake Token คุณจะได้รับ 10%ของมูลค่าของโทเค็น MFI เพิ่มเติมที่ทุกคนใน Metric ของคุณซื้อและ Stake และนี่ยังไม่ได้รวมส่วนแบ่งของคุณ จากผลประโยชน์ระยะยาวที่น่าจะเกิดขึ้นจากโครงการที่กองคลังลงทุน และบ่มเพาะธุรกิจ การทำธุรกรรมที่ซับซ้อนนี้ถูกบันทึกในโค้ดที่บันทึกไว้ใน Smart Contract 30 ฉบับ ซึ่งเชื่อมต่อกัน รวมเป็นการจัดวาง Smart Contract ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์บล็อกเชน การทำธุรกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติและแบบเรียลไทม์ซึ่งไม่อาจเปลี่ยนแปลงและไม่มีใครเข้ามาจัดการได้ แล้วบ๊อบล่ะเขาเป็นตัวแทนเพียงคนเดียวในชุมชนที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยได้รับพลังจากเทคโนโลยีล้ำสมัย ซึ่งออกแบบมาเพื่อมอบสิทธิอำนาจ โอกาส และความมั่งคั่งร่ำรวย ในเศรษฐกิจประชาธิปไตยอันแท้จริง ซึ่งปรารถนาที่จะเป็นศูนย์บ่มเพาะ Metaverse และ Web3 อันดับหนึ่งของโลก เมื่อรวมกันแล้ว ชุมชนสมาชิก Metfi ทั่วโลก จะได้มีส่วนในคลื่นยูนิคอร์นลูกถัดไป ก่อนที่โลกจะได้รู้จัก คุณก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิวัติอนาคตการเงินโลก